สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx คุกกี้มาติเน่ซูซู อร่อยเข้มเต็มรสช็อกโกแลต ไบโอเนตเจลและสเปรย์ล้างมือ มีส่วนผสมแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการสะสมของแบคทีเรีย
ติดตามข่าวต่อนะฮะคนร้ายบุกวัดงัดตู้บริจาคฮะอุกฉกรรจ์มากกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะเคยทำมาแล้วครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยหวังว่าคนร้ายจะกลับตัวกลับใจไม่มีคำนี้อีกต่อไปครับ คนร้ายรายนี้อันนี้บริเวณศาลาการประเรียน
อืม
บุกเข้ามานะฮะเดินมาดุมๆเลยเอ้ยทำไมภาพดูสว่างจังอะจริงๆแล้วมันจะมืดกว่านี้
อืม
นะฮะพอเดินมาเนี่ยเหมือนอยู่คนเดียวอยากจะทำอะไรก็ได้ก้มลงไปตรงนี้นี่คือตู้เซฟตู้เซฟของบริเวณศาลาการประเรียนนะฮะพยายามจะงัดพยายามจะแงะแต่ตู้เซฟเนี่ยหนาแน่นมากไม่สามารถทำอะไรตู้เซฟได้แต่ตอนนี้ไอตอนที่นั่งลงไปเนี่ยก้นมันโผล่มาจากข้างหลัง
โอ้โห เขากำลังโชว์ตู้เย็นของเขา
ชัดเจนมากไม่เบลอภาพเหรอเบลอนี่เบลอภาพฮะคือถ้าไม่เบลอภาพเนี่ยท่านจะรับประทานอาหารกันไม่ลงเลยล่ะ
เบอร์เธอ มันเป็นร่องลึกเลยใช่ไหม
อืม
มันชัดมาก
คะ โอ้โห
กางเกงในใส่ไหมเนี่ย
ใส่ปะแต่ว่ามันก็
ใส่แต่ มันหลุดไปหมดเลย
มันเหมือนกับว่ามันเป็นครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ครึ่งหนึ่งกางเกงหลุดตูดด้วยกางเกงในก็หลุดตามไปด้วยนะฮะเอ้าสนใจอะไรแต่กางเกงในอันนี้คือวัดอะไรวัดอัมพวันม่วงน้อยตำบลลำปาวอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบแปดมิถุนายนประมาณสักจะจะตีหนึ่งละเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีตำรวจภูธรลำปาวก็พยายามจะขยายผลจากภาพกล้องวงจรปิดฮะคนร้ายเนี่ยไม่น่าจะเกินสี่สิบอายุนะ
ครับ อืม
อายุไม่เกินสี่สิบสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรใส่อีแตะมาเลยฮะพอมาถึงก็มางัดตู้บริจาคนะครับตอนแรกเนี่ยไปตู้เซฟแต่พอไม่ได้ก็มางัดตู้ไม้เอาแทนนะฮะตามรายงานบอกว่าไอ้ตู้ไม้โดนตู้ไม้ได้รับเงินบริจาคไปครับเรื่องนี้พระปัญญากิติปัญโยพระลูกวัดของอัมพวันม่วงน้อยบอกเจอมาสามรอบประโยมสามรอบแล้วคือคนร้ายพยายามทำแบบนี้สุดท้าย